สวัสดีครับ 902 วันการต่อสู้ในยูเครน ตอนนี้ต้องบอกว่าการต่อสู้ออกนอกยูเครนไปแล้ว เมื่อยูเครนบุกเข้าไปในแคว้นโคสแล้วก็สามารถยึดพื้นที่ได้อย่างน้อย 1,000 ตารางกิโลเมตรเมื่อวาน วันนี้คงยึดเพิ่มได้อีก ความน่าสนใจคือรัสเซียต้านไม่ได้ แต่รัสเซียก็พยายามส่งกำลังเข้ามา โดยดึงกำลังมาจากแนวหน้า อันนี้มันบอกได้ดีว่ารัสเซียก็ไม่ได้มีกำลังเยอะ การวิเคราะห์ในเรื่องนี้ต้องดูในภาพกว้างนะครับ ไม่ว่าตอนนี้ยูเครนเข้าไปยึดพื้นที่ได้ แล้วอย่างไรต่อไป ยูเครนออกมาประกาศว่าไม่ต้องการครอบครอง แล้วต้องการอะไร เอาแบบชัดๆก็ยังไม่มีนะครับ การที่บอกว่ายูเครนต้องการเอาพื้นที่ไว้ต่อรองเจรจาแลกกับรัสเซีย อันนี้ยูเครนยังไม่ได้พูดนะครับ เป็นนักวิเคราะห์พูดเองเอามาจากรัสเซีย ประธานาธิบดีของยูเครนพูดแค่ว่าต้องการทวงความยุติธรรม และก็ทำให้รัสเซียรู้ว่าการถูกบุกรุกนี้เป็นอย่างไรนะครับ เราต้องแยกแยะแอดมินเป็นคนที่อยู่ข้างยูเครนมาตั้งแต่ต้นต่อต้านเผด็จการ และก็ไม่เคยเชียร์ยูเครนทีเชียร์รัสเซียทีแต่ว่ากันด้วยเหตุและผลนะครับแอดมินไม่ได้เชียร์ยูเครนทุกเรื่อง อันนี้คนที่ติดตามจะรู้วิจารณ์ยับยูเครนก็มี เพราะว่ายูเครนก็ไม่ได้ทำถูกทุกเรื่อง เช่นเรื่องไม่ยอมถอนทหารออกจากบาร์กมุตจนเสียกำลังมากมายเสียเปล่า อันนี้ถ้าวันนั้นนะครับยูเครนถอนกำลังตามคำแนะนำรออาวุธยูเครนจะเหลือกำลังเยอะกว่านี้ และรัสเซียจะยึดได้สักเท่าไหร่ การถอยเพื่อบุกเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว อันนี้ถ้าใครยังไม่รู้เรื่องนี้นะครับแอดมินจะเล่าว่ายูเครนไม่ยอมถอนทหารออกจากบาร์กมุตส่งกำลังเข้าไปเพิ่ม ก็เพื่อกินตัวกับรัสเซีย1-7 อันนี้หมายถึงทหารยูเครน1คนจะแลกกับทหารของรัสเซีย7คน ในขณะที่รัสเซียเสริมกำลังเข้ามาหลายหมื่นคนนะครับ สุดท้ายยูเครนเสียหมดไปเป็นหมื่นเหมือนกันในบาร์กมุตรัสเซียก็เสียเยอะ แต่ว่ารัสเซียยึดพื้นที่ได้ และทำให้กองทัพยูเครนขาดแคลนกำลัง ต้องถอนในหลายพื้นที่ในเวลาต่อมา เพราะว่าอาวุธถูกนำไปละลายในบาร์กมุตมากจนเกินไป มันเสียสมดุลกองทัพนะครับทำให้แผนการที่วางไว้พังหมด ต้องหาทางแก้ไข การโต้กลับหรือว่า counter offensive ที่วางกันไว้ อันนี้ก็ทำไม่ได้ มันมีผลในภาพรวมจนถึงทุกวันนี้นะครับ คนน้อยกว่าอาวุธน้อยกว่า รบแบบยุทธวิธีดีกว่าการเข้าปะทะแบบนั้น มาครั้งนี้ยูเครนบุกแคว้นคูสของรัสเซีย มันชัดเจนแล้วว่ายูเครนทำเอง สหรัฐไม่สนับสนุนนะครับคำถามตามมามากมายว่าแล้วอย่างไรต่อไปแอดมินวิเคราะห์ไปแล้วว่าถ้ายูเครนบุกแล้วถอยจะไม่ได้อะไรเลยนะครับเสียคนเสียอาวุธเปล่าต้องไปให้ถึงโรงไฟฟ้าแล้วยูเครนจะได้รับการสนับสนุนจากตะวันตกในเรื่องนี้ไหมก็ยังเป็นคำถามต่อไปถ้าตะวันตกไม่ช่วยหมายถึงไม่ส่งยุทโธปกรณ์เพิ่มยูเครนจะตรึงพื้นที่ได้นานเท่าไหร่ก็ต้องติดตามต่อไปเช่นกันนะครับแต่ว่าแอดมินคิดว่ากรณีนี้จะซ้ำรอยบาร์กมดสุดท้ายแล้วยูเครนต้องถอยแต่ว่ามาถึงวันนี้แล้วก็ถือโอกาสทดสอบรัสเซียทำให้รัสเซียเจ็บที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่จริงแอดมินก็อยากเชียร์สร้างความตื่นเต้นให้กับยูเครนบุกถึงมอสโกแต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับเมื่อมองจากเหตุผลแวดล้อมและก็องค์ประกอบอธิบายให้ผู้ชมเข้าใจ เดี๋ยวหาว่าแอดมินเข้าข้างรัสเซียไม่ใช่นะครับแค่พูดตามความเป็นจริง กรณีเคอร์ซอนกับไครเมียแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่ายูเครนบุกไม่ได้เพราะว่าคนในเมืองเข้าข้างรัสเซียเป็นส่วนมากทางยุทธวิธีแล้วบุกเข้าไปในเสี่ยงมากก็มีความพยายามบุกข้ามแม่น้ำเดนิเปอร์ของยูเครนและก็มีคนมาต่อว่าแอดมินนะครับว่าวิเคราะห์ผิดว่ายูเครนไม่กล้าบุกเคอร์ซอนพากันโวยวายอันนี้เป็นบางคนเท่านั้นแล้วเป็นยังไงล่ะครับตอนนี้ยูเครนก็ยังบุกเคอร์ซอนไม่ได้เหตุผลก็เหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้อันนี้ยกตัวอย่างเล่าให้ฟังว่าเชียร์อย่างเดียวไม่ได้ต้องพิจารณาด้วยเหตุและผลนะครับและก็อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงไม่มาหลอกเอายอดวิวนะครับ ตอนนี้ยูเครนบุกคุสแล้วก็ยึดได้ก็ถือว่ายูเครนนี่ทำได้ดีและจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วครับอันนี้ก็ต้องวิเคราะห์ฝ่ายรัสเซียก็ไม่ยอมเสียหน้าบอกว่าที่ยูเครนบอกว่ายึดได้ 1,000 ตารางกิโลเมตรจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับยูเครนยึดได้น้อยกว่านั้นแต่รัสเซียก็ประกาศภาวะฉุกเฉินเพิ่มอันนี้มันก็ย้อนแย้งเหมือนกันนะครับเสนาธิการของยูเครนกล่าวว่าได้โจมตีสนามบินของรัสเซียไป4แห่งโจมตีคลังเชื้อเพลิงคลังอาวุธส่วนรัสเซียบอกว่าสกัดโดรนของยูเครนได้117ลำกับขีปนาวุธอีก4ลูก กลาโหมของรัสเซียรายงานว่ายูเครนได้เสียทหารเพิ่มในวันนี้270นายรถหุ้มเกราะ16คันทหารยูเครนยอมมอบตัว18นายกลาโหมของรัสเซียกล่าวว่าตอนนี้ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วกำลังปิดล้อมกำลังของยูเครนและก็ส่งเครื่องบินโจมตีอย่างหนักความสูญเสียของยูเครนตั้งแต่บุกเมืองคุสนะครับยูเครนเสียทหารไปแล้ว 2,300 นายรถถัง37คันรถลำเลียงพล32คันยานรบทหารราบ18คันรถหุ้มเกราะ192คันพาหนะ88คันระบบป้องกัน4ระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง2เครื่องปืนใหญ่สนาม15กระบอกนะครับ ตอนนี้รัสเซียประกาศภูมิภาคคุสอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียแล้วภารกิจในการปราบปรามยูเครนในภูมิภาคคุสนี่สำเร็จแล้วอันนี้ถ้ากองเชียร์รัสเซียได้ยินก็คงเชื่อเพราะว่ากลาโหมของรัสเซียประกาศแบบนี้แต่ว่าความจริงต้องเช็คให้ดีอีกรอบนะครับกลาโหมของรัสเซียก็ไม่ได้น่าเคารพขนาดนั้นความน่าเชื่อถือก็ไม่ได้สูงมากผู้ชมก็ต้องพิจารณานะครับถ้าไปเห็นการรายงานจากสื่อต่างๆอย่าตื่นเต้นคิดว่าสื่ออวยรัสเซียคงจะรายงานว่ารัสเซียควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะครับ ส่วนทางยูเครนก็ยังสู้รายงานเหมือนกันทั้งโจมตีสนามบินของรัสเซีย4แห่งสามารถจัดการเครื่องบินsu 34ได้1ลำอันนี้เป็นการจัดการในเขตคุสของรัสเซียด้วยคาดว่าsu 34คงมาพร้อมกับแฟบ 3,000 มันหนักหนีไม่ได้นะครับไม่ชัดเจนว่ายูเครนใช้อะไรจัดการถ้าจะบอกว่าใช้แพทริออตกองเชียร์รัสเซียก็คงไม่เชื่อเพราะว่ามีข่าวว่ารัสเซียจัดการระบบแพทริออตรวดเดียว3ระบบในเมืองซูมีไปแล้วนอกเสียจากว่ามันไม่เกิดขึ้นจริงนะครับยูเครนยังมีแพทริออตแต่ว่ายูเครนมีระบบป้องกันหลายอย่างและsu 34ตัวใหญ่เป้าใหญ่บินต่ำๆอะไรก็สามารถจัดการได้นะครับตั้งแต่ระบบป้องกันยันขีปนาวุธประทับบ่าsu 34ไม่ได้เทพขนาดนั้นโดนประจำในสงครามยูเครน ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับรัสเซียบอกว่าจัดการยูเครนได้แล้วส่วนยูเครนบอกว่ายังสู้กันอยู่และก็สร้างปัญหาให้กับรัสเซียนี่เป็นอย่างยิ่งเรื่องนี้สหรัฐและก็ตะวันตกยูเครนไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าแต่ก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขความเสียหายวันที่ 15 สิงหาคม 2567 ทหารฝ่ายรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 595,620 นายเพิ่มขึ้นในวันนี้ 1,220 นายนะครับรถถัง 8,484 เพิ่มขึ้น 8 รถยานเกราะ 16,426 เพิ่มขึ้น 24 อาร์ทิลเลอรี่ 16,868 เพิ่มขึ้น 47 จรวดหลายลำกล้อง 1,154 เพิ่มขึ้น 3 นะครับระบบป้องกัน 922 เพิ่มขึ้น 1 โดรน 13,598 เพิ่มขึ้น 50 เครื่องบิน 367 เพิ่มขึ้น 1 นะครับเฮลิคอปเตอร์ 328 เท่าเดิมขีปนาวุธร่อน 2,428 เพิ่มขึ้น 2 เรือรบ 28 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิมนะครับพาหนะ 22,775 เพิ่มขึ้น 85 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 2,813 เท่าเดิมนะครับ ใจลึกๆแอดมินก็อยากให้การบุกของยูเครนในครั้งนี้ส่งผลทำให้รัสเซียระส่ำระสายปั่นป่วนจนถึงขั้นคนรัสเซียไม่พอใจรัฐบาลไม่พอใจปูตินเกิดการต่อต้านสงครามล้มล้างปูตินจะทำให้การบุกของยูเครนเกิดผลแต่ว่าความจริงก็ยังยากที่จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าคนรัสเซียส่วนมากไม่รู้ข่าวสารจากภายนอกเชื่อแต่รัฐบาลของปูตินขนาดคนอยู่ประเทศเสรีเข้าถึงสื่อทุกอย่างอันนี้ก็ยังเชื่อปูตินนะครับแล้วในรัสเซียจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอดูว่ายูเครนจะทำอย่างไรต่อไปตะวันตกจะว่าอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับ